แม้ว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาจะส่งความเห็นกลับมาที่รัฐบาล แต่ก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าจะสามารถเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตได้ สุดท้ายคุณอุรชัยใครครับที่จะให้สัญญาณไฟเขียวเดินหน้าโครงการนี้
ครับ คณะรัฐมนตรีนั่นแหละครับ
อ่า
เพราะมีอำนาจตามกฎหมาย
ครับ
โครงการนี้จะเริ่มขึ้นได้ก็ต่อเมื่อกู้เงิน
อืม
นะครับ เพราะว่าทางตัวแทนนโยบายเขาพูดในหลายครั้งหลายโอกาส
ครับ
ว่าเขาอยากจะกู้เพื่อให้มีเงินจากนอกระบบมาเติมในระบบ
ครับ
ผู้เดียวที่มีอำนาจจะผลักดันกฎหมายกู้เงินได้ ก็คือคณะรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือคนที่จะไฟเขียวได้
จะบอกว่าเลขากฤษฎีกาเนี่ยไฟเขียวมาอันนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เลย
เขาไม่ได้ตอบมาแบบนั้นประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญครับเรื่องของการเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเพราะมันจะต้องเริ่มออกสตาร์ทด้วยการกู้เงินแต่กว่าจะกู้กันได้จริงๆก็ต้องมีหลายด่านนะครับ
ครับ ครับ
อย่างที่บอกไปด่านแรกก็คือเรื่องของการขอความเห็นไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งก็ส่งกลับมาแล้วตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาทั้งนายกรัฐมนตรีทั้งรัฐมนตรีช่วยคลังจริงๆแล้วด้วยคำพูดเนี่ยไม่มีท่านไหนนะครับที่บอกว่าเลขากฤษฎีกาไฟเขียว
ครับ
เขาบอกแค่ว่าตอบคำถามกลับมาแล้วอย่างมุมของนายกเนี่ยก็มองว่ากฤษฎีกาเขาเน้นไปที่ความรอบด้านฟังเสียงให้รอบด้านขณะที่คุณจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยคลังก็บอกว่าถ้าจะไฟเขียวเนี่ย มันหมายถึงการเดินหน้าในการออกกฎหมายกู้เงิน
ครับ
ซึ่งรัฐบาลชุดนี้เขาจะออกกฎหมายเป็นพรบกู้เงินห้าแสนล้าน
ครับสำคัญที่ว่ากฤษฎีกาตอบอย่างไรนะครับ
อืม
คำถามคือทำได้หรือไม่อย่างไร
ครับ
กฤษฎีกาก็มีการหยิบยกกฎหมายวินัยการเงินการคลัง
อ่า
จริงๆมีหลายมาตรานะครับและมีกฎหมายหลายฉบับนะครับคุณผู้ชมที่เกี่ยวข้องกับกรณีนี้ไม่ใช่แค่วินัยการเงินการคลังแต่นี่คือกฎหมายที่ถูกหยิบยกมาพูดถึงมากที่สุดโดยเฉพาะมาตรา
ครับ
ห้าสิบสาม
อืม
มีอะไรบ้าง คุณต้องจำเป็นเร่งด่วน ต้องเกิดวิกฤตขึ้นในประเทศ
ครับ
จะต้องใช้อย่างต่อเนื่องและต้องทำงบประมาณประจำปีปกติไม่ทัน
อืม
มันไม่ทันแล้วล่ะตอนนี้
ครับ
นะฮะมันผ่านวาระรับหลักการมาแล้ว
ของปีหกเจ็ดไม่ทันแน่ๆ
ไม่ทันแล้ว
ครับ
คุณปกรณ์ นิลประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเขาก็บอกไม่มีคำว่าไฟเขียวในคำตอบที่ให้ไป
อืม
นะครับมีเพียงคำตอบในเชิงข้อกฎหมายเท่านั้นนะครับรวมถึงมีข้อสังเกตที่ให้เพิ่มไปด้วยครับ
เขาเป็นคนชี้แจงในรายละเอียดนะครับ แต่ว่าไม่มีคำว่าไฟเขียว ถามว่าออกเป็นกฎหมายได้ไหม ก็มาตรา ห้าสิบสาม ก็บอกแล้วว่าให้ออกเป็นกฎหมายได้ นะครับ ส่วนจะเป็นพระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดก็แล้วแต่เป็นก็เป็นกฎหมายเหมือนกัน
ท่านไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้หรือทำได้นะครับ เป็นเรื่องของดุลพินิจแล้วก็เรื่องของที่ต้องฟังความคิดเห็น ก็ถึงบอกว่าต้องมีการประชุมคณะกรรมการ
มันอยู่ในกรอบอำนาจหน้าที่ก็ทำได้ครับก็แต่ว่าเมื่อมีข้อเสนอแนะมาเนี่ย ไม่ว่าใครเสนอแนะมาก็ตามโดยเฉพาะเป็นคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งเป็น ผู้ ให้ข้อแนะนำเกี่ยวกับด้านกฎหมายของรัฐบาลเนี่ยนะครับเมื่อมีข้อเสนอแนะมาเราต้องรับฟังครับ
ดังนั้นหัวใจสำคัญของมาตรา ห้าสิบสาม พรบวินัยการเงินการคลังเนี่ยมันคือความจำเป็นเร่งด่วน
ครับ
ที่ ต้องแก้ไขอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ไขวิกฤตของชาติคีย์เมสเสจสำคัญมันก็เลยอยู่สามคำเพราะนั้นล่ะก็คือคำว่าจำเป็นเร่งด่วนและวิกฤต
ครับ ครับ
สามคำนี้รัฐบาลจะต้องตอบให้ได้
อืม
อันนี้มันวนกลับมาที่จุดตั้งต้นนะมีคนตั้งข้อสังเกตนี้ไว้ตั้งแต่แรก
ใช่ ครับ ถ้ามันจะจำเป็นมันต้องมีวิกฤต
อืม
เพราะมีวิกฤตมันถึงจำเป็น เพราะมีวิกฤตมันถึงเร่งด่วน
อืม
จุดชี้ขาดก็คือใครจะเป็นคนบอกว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจณปัจจุบันนี้มันเกิดวิกฤตและจำเป็นต้องเกิดการกระตุ้น สิ่งที่เราพบเห็นกันครับ การถกเถียงในเรื่องข้อกฎหมาย
อ่า
ประเทศวิกฤตจริงหรือเปล่า
อ่า
นะครับ บอกตรงๆจะตีความให้เข้าก็ตีได้
ครับ
จะตีความให้ไม่เข้าก็ทำได้เหมือนกัน
คนที่ตีให้เข้าแน่นอนครับรัฐบาลมาจนถึงวันนี้เนี่ยรัฐบาลมั่นใจว่าจะเดินหน้าโครงการนี้ได้
ครับ
นายกบอกว่ากฤษฎีกาหัวใจสำคัญที่เขาตอบกลับมา
อืม
มันคือความรอบด้านต้องฟังความเห็นของทุกฝ่ายขณะที่คุณจุลพันธ์บอกว่าคำถามที่ถามไปเนี่ยกู้ได้หรือเปล่า
ครับ
ถ้าใช้กฎหมายกู้เงินก็แน่นอนครับถ้าออกเป็นกฎหมายกู้เงินก็สองแบบอ่ะอาจจะทำเป็นพรกกู้เงิน
ครับ
เหมือนกับรัฐบาลที่แล้วหรือรัฐบาลชุดนี้ก็ทำเป็นพรบกู้เงินห้าแสนล้าน
แต่กลุ่มคนที่มองว่ามันไม่เข้าเงื่อนไขของกฎหมาย
อืม
อย่างเช่นสวสมชายแสวงการ สวสมชายเนี่ยมองว่ากฤษฎีกาตอบแบบอ้อมๆแล้วนะ
ครับ อืม
ว่ามันไม่ได้
ครับ
คือกฤษฎีกาไม่มีอำนาจจะมาไฟเขียวอะไรอยู่แล้วนะครับโดยสถานะเป็นที่ปรึกษาเนี่ย
ครับ
แต่สวสมชายบอกว่าสำคัญคือมันเข้าเงื่อนไขความจำเป็นเร่งด่วนเพราะเกิดวิกฤตหรือเปล่า เช่นเดียวกันครับ คุณสิริกัญญาตันสกุลพูดในหลายครั้งหลายโอกาส การประชุมสภาเรื่องพิจารณากฎหมายงบประมาณครั้งล่าสุดก็พูด
ครับ
นะครับว่าวิกฤตแบบไหน วิกฤตแบบคุณเศรษฐาหรือวิกฤตแบบไหนนะครับ มันเป็นวิกฤตแบบเดียวกับที่เราเคยเผชิญไหม ต้มยำกุ้งปี สี่สิบ วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์วิกฤตโควิดแบบนั้นใช่ไหมนะครับ
อืม ครับ นี่คือการตีความที่เกิดขึ้นของคนในแวดวงทางการเมืองทีนี้มามองในมุมวิชาการกันบ้างครับท่านผู้ชมครับทุกคนเนี่ยก็มองเห็นด่านที่รออยู่อย่างน้อยสามด่าน กฤษฎีกาผ่านมาแล้วด่านที่หนึ่งเดี๋ยวต้องไปสภาและสุดท้ายอาจจะต้องอาศัยศาลในการตีความว่าไปต่อหรือพอแค่นี้
ครับ
ในมุมของนักวิชาการ
อืม
สองท่านแรกอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรแล้วก็อาจารย์เอกชัยชัยนุวัฒน์ทั้งสองท่านนี้เนี่ยมองเหมือนกันก็คือสุดท้ายเนี่ยก็คงต้องพึ่งศาลนะในการวินิจฉัยว่ามันเข้าข่ายวิกฤตจำเป็นเร่งด่วนที่สามารถกู้เงินเพื่อเดินโครงการนี้ได้หรือเปล่า
ครับ ครับ อาจารย์เอกชัยเนี่ยมองว่าศาลรัฐธรรมนูญก็คงจะเป็นปลายทางสุดท้ายที่จะตัดสินได้
ครับ
ว่าเกิดวิกฤต ซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะผลักดันกฎหมายกู้เงินฉบับนี้ได้จริงหรือไม่
อืม
ในขณะที่อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรครับ นักกฎหมายอีกคนหนึ่งอดีตกรรมการการเลือกตั้ง อาจารย์เขามองว่าดีไม่ดีคำถามจากกฤษฎีกาเนี่ยแหละ
อืม
ที่ถามไปตั้งแต่ต้นเลยนะจุดเริ่มต้นจะถูกนำไปพิจารณาในจุดปลายทาง
อ่า
เพียงแต่สิ่งที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้ว่าคำตอบจากกฤษฎีกาจะเป็นผลบวกหรือว่าลบในชั้นของการพิจารณาของศาลนะครับ
ไม่รู้นะครับว่าเป็นเรื่องบวกหรือเป็นเรื่องลบสมมตินะครับว่ากฤษฎีกาพูดออกมาแต่ไม่ได้พูดชัดเจน แต่เป็นการพูดในเรื่องของการเตือนนะครับว่าจะต้องทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้ครบถ้วน
ครับ
แล้วทางรัฐบาลไม่สามารถทำได้ครบถ้วนเนี่ย มันก็จะกลายเป็นลบต่อทางรัฐบาลเองในขั้นของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับมันมันเป็นไปทั้งสองทั้งสองด้านครับ
ครับ
แต่อีกมุมหนึ่งครับอย่างมุมของคุณสมชายแสวงการเนี่ยก็มองว่าไม่ต้องรอไปถึงด่านของศาลหรอก
ครับ
จริงๆในมุมของคุณสมชายเนี่ยเขาตีความนะครับว่าความเห็นของกฤษฎีกาจริงๆมันคือไฟแดง
ครับ
ไม่ใช่ไฟเขียวเพราะคุณสมชายเนี่ยไปโฟกัสที่มาตรา ห้าสิบสาม ของพรบวินัยการเงินการคลัง จำเป็นเร่งด่วนวิกฤตเนี่ย
ครับ
มองว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลไม่น่าจะเข้าดังนั้นในมุมของคุณสมชายก็เลยมองว่า กฤษฎีกาเขาบอกเป็นในๆอยู่แล้วหรือเปล่า
ครับ
ว่าจริงๆมันไม่เข้าแต่ถ้ารัฐบาลจะเดินต่อ เรื่องส่งไปถึงสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ที่รวมของบรรดาสสทั้งพรรคฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลในมุมของคุณสมชายก็มองว่าอย่าชะล่าใจนะต่อให้รัฐบาลเนี่ยมีเสียงข้างมากอยู่ในสภามันอาจจะไม่ผ่านสภาก็ได้
ครับ อืมคือเราตีความเราประเมินกัน
ครับ
ว่ารัฐบาลนี้คุมเสียงข้างมากค่อนข้างมีเสถียรภาพ
ก็น่าจะผ่านฉลุยนี่
น่าจะผ่านง่าย
ครับ
นะครับอย่างน้อยๆสภาผู้แทนคงผ่านง่าย
อืม
แล้วก็ไปพิจารณากันในชั้นของวุฒิสภาสวสมชายเนี่ยเขาไม่มองว่าผ่านง่ายแต่โอเคถ้าผ่านผ่านมาถึงชั้นของวุฒิสภาจริงก็พิจารณากัน
ครับ ครับ
เจ้าตัวเนี่ยไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว
อืม
นะครับด้วยหลายๆเหตุผลถ้าผ่านวุฒิสภาอีกโอเคหรือถ้าไม่ผ่านนะกฎหมายการเงินใช่ไหมกลับมาที่ผู้แทนผู้แทนยืนตามมติเดิม
อืม ครับ
อ่ะรอไม่กี่วันผ่านไปได้ ทุกๆฝ่ายครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่เราเล่ากันมาณขณะนี้เชื่อว่าปลายทางสุดท้ายยังไงหนีไม่พ้นศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าฝั่งผู้แทนได้ได้เข้าใจข้อมูลตามข้อกฎหมายผมแล้วเนี่ย จะผ่านผมเป็นห่วงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อนผมหลายพรรคนะเพราะเขาบอกว่าต้องฟังข้อความเห็นข้อเท็จจริงข้อสังเกต หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วนเสียก่อนด้วยนะท่านดันทุรังโดยใช้เสียงข้างมากยกมือเนี่ยมันมีกรณีปัญหาจำนำข้าวมาแล้วนะ แล้วเขาเขียนเลยว่าถ้าทำไม่ครบเงื่อนไขมาตราห้าสิบสาม ห้าสิบเจ็ดและอีกห้าหกมาตราที่ผมบอกในหลักการสำคัญเนี่ย ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้น ผมว่าไม่ผ่านคณะกรรมการดิจิทัลครับ
ครับ
ไม่ผ่านคณะรัฐมนตรีด้วยซ้ำไป
ไม่ใช่แค่เรื่องของสภานะครับ
อืม ครับ
ไม่ใช่แค่วุฒิสภาหรือผู้แทนสวสมชายมองว่าดีไม่ดีไม่ผ่านคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตไม่ผ่านจากชั้นคณะรัฐมนตรีมาถึงสภาด้วยซ้ำ
อืม ครับ
นะครับนอกจากนี้ผมยังคุยกับนักเศรษฐศาสตร์อีกบางคนนะครับอาจารย์อนุสรณ์ธรรมใจ
ครับ
เราคุยกับอาจารย์อนุสรณ์หลายครั้งในเรื่องความจำเป็นเร่งด่วนตามกฎหมายนะครับโอเคละไว้คุณผู้ชมได้เห็นความคิดเห็นหลากหลายและทั้งฝ่ายที่จะตีให้เข้าก็เข้าจะตีให้ไม่เข้าก็ไม่เข้าอาจารย์อนุสรณ์เขามองว่า
อืม ครับ
ถ้าเขาเป็นผู้มีอำนาจ
อืม
ถ้าเป็นครม.ของเขานะ
ครับ
นะครับเขาจะยังไม่ทำโครงการนี้ณขณะนี้
ทำไมครับ
รอก่อนได้
อ่า
รอให้มันมีความชัดเจนในเชิงวิกฤตเศรษฐกิจ
ครับ
ที่มันเด่นชัดกว่านี้ที่มันไม่ต้องมีข้อโต้แย้งเลยว่านี่แหละวิกฤตจริงๆเหมือนกับในช่วงโควิด สิบเก้าทุกคนมองว่านี่แหละวิกฤต
ครับ อืม
เหมือนช่วงต้มยำกุ้งที่มองว่านี่แหละวิกฤต
ครับ
สถานการณ์ตอนนี้อาจารย์อนุสรณ์จะมองว่ายังไม่ถึงขั้นที่มองว่านี่แหละวิกฤต
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับมองไปอีกฝั่งหนึ่งนายกรัฐมนตรีคุณจุลพันธ์ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับนโยบายนี้ก็จะมองว่ามันวิกฤตแล้ว
ครับ ครับ
มันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่สะสมกันมาหลายปีแล้วนะครับ
วันนี้สัญญาณไฟมันเลยกลายเป็นไฟกระพริบ
ครับ
ไฟมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่จะเขียวจะเหลืองจะแดงเนี่ยสุดท้ายคนจะแตะเบรกหรือแตะคันเร่งจะกลายเป็นบอร์ดดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งที่นั่นก็มีรัฐบาลแล้วอาจจะมีหน่วยงานอื่นๆที่จะคอยคัดค้านทัดทานอยู่บ้าง
ครับ
ทั้งวันนี้การตัดสินใจจึงกลับไปที่รัฐบาลของคุณเศรษฐาเนี่ยแหละ
ครับ
ว่าใครที่จะไฟเขียวโครงการนี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับคุณวรชัยครับ
ขอบคุณ